อุ้ยลืมเอาช้อนมา อุดูธรรมาค่ะเยาวนาลุนะคะอินเนอร์ หอจ่านะคะหอจ่าใส่ยาจีนะคะ ก็คือ นี่นะคะ ข้าวต้มไก่นะคะฉบับแบบ ที่บนดอยเขาทำกินกันเลยนะคะ ไม่ต้องแปลกใจนะคะไก่เนื้อไก่เด็บจริงๆถ้าเราสับอีกมันจะเล็กกว่านี้เนาะ แต่สับอย่างเงี้ยมันกำลังพอดีแค่นะคะ แล้วก็นี่ตะไคร้ที่ใส่เข้าไปไม่ใช่ให้ความหอมเฉยๆเราไม่ได้กินนะเอาออกก่อนแต่ตอนนี้คือ ร้อนนะคะ ข้าวร้อนอยู่ ขอรินน้ำก่อนเนาะมาค่ะกินข้าวด้วยกันค่ะยังไม่ทันได้กินข้าวนะคะ โทรศัพท์เหมือนจะสั่นๆยังไงไม่รู้เลย พัดลมโดนเยอะเหรอ เดี๋ยว ขอขยับกล้องนิดนึง ชีวิต โอเค อย่างนี้แล้วกัน ขอกินน้ำก่อนนะคะ ไม่ได้กล้องมันสั่น เดี๋ยว ไปปรับกล้องไปปรับพัดลมนิดนึง โอเคนะคะปรับมาแล้วเรียบร้อยนะคะ มาค่ะทุกคนมากินข้าวต้มก่อนนอนกันนะคะเต็มเลย อู้ sorry นะคะ มาชิมกันก่อนนะรสชาติที่คุณเคยมารสชาติที่อยากกินตอนเหมือนอยู่ตอนอยู่บ้านเลย ลืมเอาพริกผงมา เดี๋ยวลืมนั่นลืมนี่นะคะสักครู่นะคะไปเอาพริกผงก่อน ตอนพริกผงราดอีกอู้ความสะใจอยู่ตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวเดินเข้าเดินออกไม่ได้กินสักทีหรอกวันนี้ โอ้ <laughs> เกือบคว่ำเลย สวัสดีทั้ง3ท่านเลยนะคะ มาค่ะมากินข้าวต้มด้วยกัน ข้าวต้มมันทำไมมีอะไร มีกระดูกหรือมีเศษอะไรมันชี้ขนาดนั้น อันนี้ไปตักไข่นะคะ สวัสดีทั้ง15ท่านเลยนะคะ ขอบคุณนะคะที่มากินข้าวด้วยกันเนาะ เจ้าชายใช่ไหมเจ้าชาเหรอ กินด้วยที่รัก จุ๊บจุ๊บโอ้โห มาอย่างนี้เลยไปไม่ถูกเลยนะคะ ข้าวต้มอร่อย ไหมครับ อร่อยค่ะ แบบบ้านๆเลยนะคะ ใช้วิธีการแบบเวลาปรุงอ่ะเราไม่ต้องปรุงอะไรเยอะเลยแบบอันนี้คือฉบับในแบบของ ที่บ้านค่ะทำกินนะคะพี่ผงนะคะ เดี๋ยวพี่ผงใส่กระปุกขี้เหล็กไว้ด้วย อุ้ยพัดลม โอเคพอนะคะ เอาพี่ผงไว้ทางนี้ดีกว่าเนาะ อยากกินด้วยจังเลยโอ้ยพริกเต็มจานเลยอะ มาค่ะมากินด้วยกันนะคะ